มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แองจี้ข่าวใส่ไข่สันนิษฐานหลังคุณแม่ของเวียร์เปิดภาพแฟนสาว คุณแม่ไฟเขียวขนาดนี้อาจจะแต่งหรือเปล่า จากกรณีที่เรียกได้ว่าเห็นหน้ากันชัดๆแล้วนะคะสำหรับหวานใจคนใหม่ของหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์คณารศ หลังจากที่เลิกรากับอดีตแฟนสาวเบลล่ารานีไปพักใหญ่ๆนะคะ ล่าสุด IG ของคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ก็ได้โพสต์ภาพระบุข้อความว่า Love you all โดยเป็นภาพของหนุ่มเวียร์กับสาวสวย ซึ่งงานนี้หลายๆคนต่างก็บอกว่าเป็นการเปิดตัวแฟนใหม่ของลูกชายหรือเปล่านะ บวกกับเพจของเจ๊มอย108ได้โพสต์ข้อความระบุว่าแม่พี่เวียร์เปิดหน้าแฟนพี่เวียร์ให้ได้เชยชมกันถึงกับอกหัก ร้องไห้ใต้ต้นมะเขือไปบ้าง แต่ก็ฉันมายินดีให้กับรักที่สดใส เรียกได้ว่าคุณแม่ของหนุ่มเวียร์กับสาวคนสนิทนะคะ ดูสนิทสนมกันมากทีเดียวค่ะ และหลังจากที่คุณแม่ของพระเอกหนุ่มเวียร์นะคะได้โพสต์รูปภาพของสาวคนสนิทของลูกชายลงในอินสตาแกรมก็กลายเป็นที่ฮือฮาว่าคุณแม่ได้เปิดตัวว่าที่ลูกสะใภ้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งในรายการข่าวใส่ไข่ก็ได้อ่านข่าวนี้ด้วย และหลังจากที่มดดำคชาภาอ่านข่าวคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์เปิดตัวแฟนสาวของลูกชายจบนะคะ แองจี้ข่าวใส่ไข่ก็ถามมดดำขึ้นมาทันทีว่าจะมีข่าวดีหรือเปล่าแม่ก่อนที่มิ้นท์อรัชพรซึ่งทำหน้าที่พิธีกรร่วมกัน ถามแองจี้ว่า อุ๊ย จริงเหรอ จะมีข่าวดีเหรอ งานนี้แองจี้ก็ได้แต่สันนิษฐานว่า อุ๊ย ผู้ใหญ่มาหาขนาดนี้ อาจจะมีการพูดคุยกัน แต่มดดำคชาภาก็ได้บอกว่า แม่อาจจะกลับมาบ้านเขา ก่อนที่แองจี้จะพูดต่อว่า คุณแม่ไม่ได้กลับมานานแล้วนะคะ คุณแม่ไฟเขียวขนาดนี้ ก่อนที่มิ้นจะถามว่าแองจี้เธอไปรู้อะไรมา ซึ่งแองจี้บอกว่าก็คุณแม่มาไฟเขียวขนาดนี้ทุกอย่างอาจจะคุยกันถึงอนาคตอะไรแบบนี้หรือเปล่า ไม่ได้รู้อะไรมาก่อน ก่อนจะหันหน้าหนีค่ะ เปิดตัวขนาดนี้อาจจะมีการแต่งงานหรือเปล่า พี่เวียเองอายุก็พร้อมที่จะออกเรือนแล้ว ละครงานการที่ดินอะไรก็มีหมดแล้ว แองจี้ข่าวใส่ไข่สันนิษฐานนะคะ หลังคุณแม่เวียเปิดภาพแฟนสาว จะมีงานแต่งหรือเปล่านะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ